ตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ทำผิดก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตำรวจสอบสวนกลางค่ะ เขาไปตามรวบสาวชาวเชียงรายวัย สี่สิบ ปีคาหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดระยองเลยนะคะ หลังจากที่หลบหนีการฉ้อโกงกองทุนหมู่บ้านกว่า สี่ ล้านบาท มาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้นำหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายค่ะ มาเข้าจับกุมหญิงสาววัย สี่สิบ ปีเศษ เป็นชาวจังหวัดเชียงรายที่หนีคดีฉ้อโกง หลังเดินทางมาเลือกตั้งล่วงหน้าเขตที่สองที่หน่วยเลือกตั้งกลางโรงเรียนมัธยมตากสินระยองจังหวัดระยอง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้มาดักรอหญิงรายดังกล่าวที่หน้าหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก ภาคเหนือ ก่อนจะปล่อยให้หญิงรายดังกล่าวเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อน แล้วก็เดินออกมาจากหน่วยเลือกตั้ง จึงแสดงตัวเข้าจับกุมแล้วก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงเงินกองทุนหมู่บ้าน สี่ ล้านบาท จึงนำตัวไปลงบันทึกจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง แล้วก็นำตัวเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ